Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะวิเคราะห์กราฟนะครับ ประจำ เดือนสุดท้ายของปีแล้วฮะ โอ้โห วันที่ 4 ธันวาคมนะครับ สัปดาห์ที่ 4 ธันวาคมนะฮะ ก็จากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำบอกเลยว่า แท่งเดียวยาวๆเลยนะ ใครที่ไปดู คลิป วิดีโอก่อนหน้านี้ของสัปดาห์ก่อนนะครับ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีได้กำไรแค่ราคา sell นะครับ ในส่วนของราคา buy ยังไม่กล้าเข้าออเดอร์นะครับ โอ้โห แล้วมันก็ขึ้นไปสุดๆเลยนะฮะ 2,070 โอ้โห ประมาณ 2,075 นะครับ ก็แนวโน้มราคาก็ยังจะขึ้นไปต่อได้อีกนะฮะ แต่ขอให้ย่อก่อน นะฮะ ในส่วนของราคาสัปดาห์นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลย ไม่มีอะไรมากจริงๆนะครับ โดยส่วนตัวรอย่ออย่างเดียวเลย ไม่ย่อไม่กล้า buy นะครับ ไม่ย่อไม่กล้า buy นะ อันนี้เส้นเทรนนะครับ อันนี้ใน time frame 4 ชั่วโมง เรามาดูกันในส่วนของ time frame day 1 โอ้โห day 1 จะเห็นได้ชัดว่าราคานะฮะ วิ่งอยู่ในแนวต้านเดิมในอดีตที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์นี้อาจจะมีย่อหรือขึ้นไปต่อได้อีก นะฮะ เห็นไหมฮะ โอ้โห แนวเดิมเลย 1 2 3 4 โอ้โห ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ กลัวมันจะขึ้นไปต่อแล้ว ไม่ได้เข้าออเดอร์นะฮะ อ่ะ ดูกันใน time frame 1 ชั่วโมง นะฮะ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ โอ้โห แนวโน้มนะฮะ ราคา buy อยู่ที่ประมาณ 2,030 2030 นะครับ เปิดตลาดมาอย่างไรก็ตามแนะนำให้ sell ไปก่อน นะฮะ อาจจะมีโอกาสขึ้นไปที่ 2,100 ได้ภายในสิ้นปีนี้หรือว่าต้นปีหน้านะครับ สิ้นเดือนนี้หรือว่าต้นเดือนหน้านะฮะ ก็ สามารถ sell ได้ครับ sell ก่อนแล้วก็อาจจะมา TP ที่ประมาณ แนวนี้นะฮะ 2,050 นะฮะ 2,050 อาจจะรอ TP ของราคา sell นะฮะ เพราะว่ามันขึ้นมา test แล้วใน time frame day 1 ประมาณ 4 รอบนะครับ อาจจะรอจังหวะกลับตัว แต่ในตัวส่วนของ week นะฮะ week ยังจะขึ้นไปต่อได้นะครับ อันนี้น่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับ มีโอกาสที่ขึ้นไปทำ high ใหม่ นะฮะ ถามว่า sell ได้ไหม sell ได้ฮะ ขึ้นมาขนาดนี้ใครๆก็มอง sell นะ แต่แนะนำตั้ง SL ไว้ด้วยนะครับ sell ก็อาจจะ sell ที่ประมาณ 2,000 2,075 ถึง 2,080 นะครับ ในส่วนของราคา buy แรก ราคา buy แรกผมจะให้ไว้ที่ประมาณ 2,050 ถึง 2,045 นะครับ เพราะว่านะฮะเป็นในส่วนของแนวรับนะฮะแนวรับของ time frame 1 ชั่วโมง อาจจะมีการย่อลงมาตรงนี้แล้วดีดกลับขึ้นไปได้เล็กน้อยนะครับนะฮะในส่วนของราคา sell ก็อาจจะมารอ TP ประมาณ 2,050 นะฮะก็ประมาณ 2,000 จุดนะครับ หรือว่าอาจจะถือยาวไปก่อนก็ได้แต่มันยังไม่กลับตัวลงมานะครับ ยังหวั่นที่จะขึ้นไปต่อได้อีก เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของข่าวนะฮะ ในส่วนของข่าวนะฮะวันจันทร์ยังไม่มีนะฮะ วันอังคารก็ USD นะครับ USD นะฮะแนวโน้มมีโอกาสที่จะทำให้ราคา กลับขึ้นไปต่อได้อีกนะฮะวันพุธก็มี Non-Farm เล็กนะฮะ Non-Farm เล็ก พฤหัส อ่ะวันศุกร์ที่ 8 นะฮะ ก็มี Non-Farm นะครับวันศุกร์ที่ 8 ในส่วนของ Non-Farm แนวโน้มราคาที่อาจจะมีการกลับลงมาได้นะครับเผลอๆก็พฤหัสศุกร์ราคาอาจจะมีการย่อลงมา แต่ตอนนี้นะครับไปที่กราฟ ก็สรุปเลยนะฮะเปิดตลาดมาอาจจะ sell เบาๆกันไปก่อนนะครับ sell เบาๆไปก่อนระหว่างที่ราคา 2,075 ถึง 2,080 เนี่ย ในโซนนี้อาจจะ sell ไปได้ก่อนนะครับ ข้างบนเนี่ย เปิดตลาดมากด sell เลยก็ได้นะครับ แล้วถือทนถือนานหน่อยแล้วก็ตั้ง SL ประมาณ 2,088 ก็ได้นะครับ ถ้ามันขึ้นไปนะฮะ ส่วนตัวผมก็ sell ไปก่อนนะฮะ MM Money Management เงินทุนแล้วก็ค่อยๆ ซอยไม้ในการเข้าออเดอร์ไปนะครับ TP ก็ไม่ต้องไปหาไหนไกลฮะ 2,050 คือ TP ของ Order Sell Order Buy เข้าประมาณนี้นะฮะ ประมาณ 40-45 นะครับ รอเข้า buy ตรงนี้ได้นะครับ แต่แล้วก็ต้องดูในส่วนของ Day 1 อีกทีหนึ่งว่า4 time frame 4 ชั่วโมงกับ time frame 1 ชั่วโมงอีกทีหนึ่งว่ามีโอกาสที่จะกลับตัวหรือยังนะครับ ถ้ามีโอกาสกลับตัวปุ๊บก็ถือ sell ยาวๆนะครับ มารอ buy อีกทีนะฮะ มารอ buy อีกทีข้างล่างนี้เลยนะฮะ ก็ราคาเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้เช้านะฮะ ในกลุ่ม Line VVIP นะครับ แล้วก็กลุ่ม Facebook ฟรีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ พบเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ